จัดกันเลยดีกว่าเพราะว่า
ครับ
2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็หลายคนสงสัยใครเล่น Facebook แตงโม
อ
คือตอนืแรกอะโพสต์มาเนี่ยเหมือนจะเป็นรูปแรกที่เป็นรูปกติกเนาะ
ม ครับ
เขาพูดกันหลายคนแล้วเราก็พูดตามนั้นตามข่าวเป็นรูปคุณกติกหันหลัง
อืม
ยืนอยู่
บนเรือ
หน้าเรือเนาะบนเรือ
อืม
แล้วก็แบบเหมือนแบบกำลังแบบสนุกสนานนั่นแหละนะคนก็แบบตกใจกันใหญ่เลยนะคะว่าเฮ้ยนี่มัน
อ่า
Facebook ส่วนตัวด้วยนะไม่ใช่เพจนะคะคนก็ตกใจว่าเฮ้ยใครเล่นแล้วใครที่จะเข้าล็อกอินใน Facebook ส่วนตัวของคุณแตงโมนิดาได้นะคะซึ่งความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยนะมันก็เป็นแคปชั่นที่ ขนลุกเหมือนกันนะแคปชั่นเนี้ย
อืม
หนูถูกทำร้ายจากเพื่อนที่เรารักแล้วไว้ใจนะคะซึ่งรูปนี้เนี่ยก็แชร์ออกไปแบบโหพอคนเห็นน่ะคือ Facebook ส่วนตัวคุณแตงโมคนตามก็เยอะอยู่แล้วพอมันขึ้นโพสต์เนี่ยมันก็จะมีแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยคนก็เข้าไปคอมเมนต์ดูสิอันนี้คือไม่ได้อัปเดตล่าสุดนะยังกดไลค์ยังคอมเมนต์เยอะขนาดนี้นะคุณผู้ชม ไม่กี่นาทีนะคะคนคอมเมนต์ถล่มทลายนะแล้วก็แชร์กันแบบเยอะมากๆหลายคนก็ตกใจว่า เฮ้ยใครเป็นคนล็อกอิน
เออ
อันเนี้ยเนี่ยตอนเนี้ยณวินาทีนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ Facebook ส่วนตัวที่ชื่อ Happy Melon นามสกุลเนาะ
อ่า
นามสกุล
ภัทรวีรพงศ์
ภัทรวีรพงศ์แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีเพจเยอะมาก
เยอะมาก ลามไปจนถึง Instagram นะ
นี่
Instagram ที่เป็น Instagram น้องแมวของคุณแตงโม
เอาแค่เมื่อเช้านี้ที่ฝัน search ก่อน
เออ
ฝัน search ทุกอย่างเลยนะ Happy Melon นิดา Happy นิดาภัทรวีรพงศ์แตงโมภัทรธิดาแตงโมนิดา
เออ
Happy Melon Official คือมันมีหมดเลยอะ Happy Melon นิดาคือเอามาทั้งชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุล
เยอะมาก
เหมือนคนจะเอายอดตามอะ
อืม
บางคนก็เป็นเพจเหมือนแบบอยากได้ยอดตาม
ครับ
บางคนก็เป็นกลุ่มที่เพิ่งเปลี่ยนชื่อมาเพื่อที่จะให้คนมากดติดตามก็ต้องเช็คกันดีๆนะคะแต่ที่น่าสงสัยกว่านั้นใช่ไหมพี่หมอมันมีเยอะกว่านั้นเนาะ
อืม อืม มีเยอะกว่านั้นนะครับ